ครับ วันเรามาดูแตงโมตีเบ็ดกันนะครับ เบสิกพื้นฐานครับ เกี่ยวเปิดหน้าลอกครับ ตีไปแล้วครับ โอ้โหระยะเป็นไงครับ ต่อครับ สะบัดใบคันสร้าง action เหยื่อครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะได้ปลาไหมวันนี้ นะครับ มาแล้วครับ ครับ ครับ ดูอีกทีครับ basic การตีครับ นี่ครับ เมื่อยไหมครับ ไม่เมื่อยครับสู้ครับสู้ โอเคเดี๋ยวปลามาให้ชมด้วยนะครับ